ที่เราได้มีในวันนั้น ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์ดาวนับร้อยนับพันจะไกลกี่ปีแสนแม้ไม่ได้เจอฉันคิดถึงเธอเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไป ตราบที่ท้องทะเลยังไกลจากภูเขาและแม้ว่าเราจะไกลสักแค่ไหนฉันยังเหมือนเดิมสิ่งเหล่านั้นยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจจากวันนั้นฉันยังรอเธออยู่เสมอ แม้มันจะนานที่ไม่ได้พบเธอที่ไม่ได้พบเธอเฝ้ารอวันเวลาให้พ้นไปอยู่ตรงนี้ แม้เธอคนดีอยู่ที่ไหน เรื่องราวดีๆจะไม่ผ่านพ้นจะไม่ผ่านพ้นยังเฝ้ารอเธอคนเดียวทั้งหัวใจ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการ เมา to Mouth ค่ะ
Mouth to Mouth
และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณลาฟรองนะคะ ผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการดีๆ ให้กับเรานั่นเองนะคะลาฟรองของเรานะคะ ของขวัญมีอยู่ 3 ตัวค่ะ ก็คือโฟมล้างหน้า day cream แล้วก็
อืม
night cream นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ยุ่งยากเลยในการใช้หรือว่าพกพาไปไหน จะออกต่างจังหวัดหรือจะไปไหน
อืม
ชอบไปต่างจังหวัดใช่ไหมรู้มา
ใช่
ก็สามารถพกแค่ 3 ตัวนี้ไปก็สามารถสวยใสไร้
ไร้ริ้วรอย
ริ้วรอย ไร้ที่ตินะคะ หน้าก็จะเต่งตึงได้ดีเลยทีเดียว
อืม
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องแฟชั่นนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากคุยกับเราหรือว่าอยากจะให้เราเนี่ยเมาส์ดาราคนไหนมากที่สุดนะคะ ก็ส่ง SMS มาได้ที่ 4221869 ค่ะ ส่งมาคุยกับเราเยอะนะคะ เราจะไม่เหงาเดิมๆ เรื่องแฟชั่นวันนี้มีอะไรคะของขวัญ
มาเราเริ่มอัปเดตกันที่ตั้งแต่หัวเลยดีไหม
ตั้งแต่หัวอะไรนะคะ โอเคค่ะ
เออ ชอบทำสีผมไหมเคยทำไหม
ทำนี่เพิ่งย้อมกลับเป็นสีดำเองแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าจะไปทำแต่ว่ายังไม่รู้เลยค่ะ
อื ม จะไปทำอีก
ว่าจะทำสีอะไร
อ่าดีเลยวันนี้มีมาแนะนำเลยค่ะอัปเดตเลยค่ะว่าเทรนด์ที่มาแรงปีนี้นะคะว่าเป็นสีอะไรสีที่มาแรงตอนนี้เป็นโทนสีน้ำตาล
ค่ะ
มันอาจจะดูแบบไม่ได้ฉูดฉาดอะไรมากนะ
นี่สีอะไรคะเนี่ย
สีแล้วแต่จะมอง ก็ย้อมไปเรื่อยๆมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้แต่ว่าจะเอาเป็นสีน้ำตาลก็ได้เนาะให้อินเทรนด์
ค่ะ อืม ค่ะ เออ เออ
สีที่มาแรงตอนเนี้ยสีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสีน้ำตาลแบบสีน้ำตาลคาราเมลอะไรเงี้ยคือสีโทนน้ำตาลเนี่ยถือได้ว่าเป็นสีที่เหมาะกับผิวของคนเอเชียแล้วก็เข้ากับคนเอเชียมาก
อืมอืม เพราะคนเอเชียเป็นแบบว่าผิวสีผิวเหลืองส่วนมากเป็นสีเหลืองอืม
ที่สุด ใช่ ไม่ได้ขาวแบบ
ขาวบลิ้งขาวโบ๊ะอะไรอย่างงี้เนาะเออ
อ่าใช่ อาจจะมีแบบผิวสองสีบ้างหรืออย่างนี้โทนสีเนี้ยจะเหมาะสุดกับชาวเอเชีย
ค่ะ อืม อืม
สีน้ำตาลคาราเมลเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเป็นยังไงก็คือจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็มีประกายทองจริงๆมันก็อาจจะใช่เนาะพยายามกำลังพยายามที่จะให้เป็นสีน้ำตาลคาราเมลอยู่
<laughs> เออนี่ก็ใช่นะพยายามจะให้ตัวเองไม่ตกเทรนด์เออ
ใช่
<laughs> ค่ะ
อืมแล้วก็คือเขาบอกว่าเนี่ยมันสามารถเข้าได้กับทั้งผมสั้นแล้วก็ผมยาวก็จะดูแบบเก๋ไก๋ไปคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ผมสั้นก็จะดูลุคเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่แบบเฉียวเฉียว
ผมยาวก็จะดูเป็นแบบว่าหวานๆหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่นิดๆอืมค่ะ
อืม ใช่ แล้วก็นอกจากสีคาราเมลเนี่ยยังมีสีกาแฟสีกาแฟนี่ก็จะเป็นแบบ
อืม สีกาแฟนี่กินได้ไหมคะ
ผมค่ะ <laughs> ผมนะจ๊ะ
อ๋อ สีผมนะคะ
อืมสีกาแฟนี่ก็จะทำให้ดูแบบ soft ลงมานิดนึงดูแบบเป็นสาวหวานก็จะสีเข้มกว่านี้หน่อย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม เข้มกว่าสีคาราเมลเมื่อกี้
ใช่เพราะว่าตอนนี้ลุคแบบหวานๆเนี่ยกำลังมาเนาะยังไม่ตกเทรนเลย
กำลังมาแรง อย่างหน้าตาของเราสองคนเป็นต้นนะคะ
หวานหวานอย่างนี้ มีโพสต์ด้วยนะ
<laughs> เออนะ
อ่ะต่อ
ค่ะ
ผมสีกาแฟ
อืมไปไม่ถูกเลยใช่ไหม
อืมไปไม่ถูกเลย
<laughs> ค่ะ กล้านะ
<laughs>
ไปสีน้ำตาลกาแฟเออต่อ
อ่ะ มันก็จะสีเข้มกว่านี้นิดนึงเอ๊ะพูดไปแล้วอ่ะก็เป็นอันว่าจะทำให้เราดูหวานขึ้นถ้าเราอยากเปลี่ยนลุคเดิมๆที่แบบดูเปรี้ยวโฉบเฉี่ยวก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลกาแฟจะได้ดูแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
soft ลง
เพราะอีกอย่างหนึ่งสีน้ำตาลมันก็เรียกว่าไม่ทิ้งห่างจากสีผมของคนไทยค่นเอเชียมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจะเป็นสีแดงสีทองอะไรเงี้ยมันก็จะดูโดดเกินไปนะเป็นสีน้ำตาลกาแฟเนี่ยมันก็โอเคนะ
ใช อืม ใช่ อืม
เหมือนกับว่าบางคนที่ผมดำเกินไปเงี้ย
ใช่
ก็จะทำให้หน้าดู
แล้วก็อาจจะแบบไม่อยากทำสีแบบฉูดฉาดมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเนาะก็
เออ นิดๆหน่อยๆอืม
ลองลองสีนี้เพื่อให้หน้าดู soft ลงจะได้แบบไม่ดูดุไป
ใช่ค่ะเป็นสีน้ำตาลคาราเมลแล้วก็สีน้ำตาลกาแฟนะคะที่กำลังที่แต่ว่าก็พอทำสีเสร็จแล้วก็ลองแบบว่าเนี่ยม้วนลอน
อืม อืม ผมเสีย ผมเสียด้วย
รู้แล้ว <laughs> ผมเสียด้วยแต่ว่าลองม้วนลอนแบบว่าเป็นลอนๆอย่างนี้นะถ้าคนผมยาวก็ดูน่ารักไปอีกแบบเออดูเซ็กซี่ไปอีกแบบดูเป็นคนผมสวยสุขภาพดีอืม
อืมจะได้ดูแบบ พลิ้วๆใช่ อย่างนี้เรามีวิธี
ใช่แล้วเรามีวิธีที่
แนะนำไหม
ก่อนอื่นที่จะไปบอกวิธีที่จะรักษาผมนะ มีวิธีแนะนำก่อนที่เวลาเราทำผมสีน้ำตาลใช่ไหมบางคนอาจจะคิดว่าพอเราทำเป็นสีเดียวเงี้ยมัน
ก็ดูเฉยๆหรือเปล่า
จะดู มันจะเฉยๆไปมันไม่มีลูกเล่นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็สามารถทำไฮไลท์เพิ่มเติมได้แต่ว่าไฮไลท์นั่นก็คือถ้าให้เด่นนะต้องขอบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สีเฉดสีทอง
อืม อืมประกายทองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะว่าเราทำสีน้ำตาลเราจะทำไฮไลท์สีดำก็ไม่ถูก
ก็ไม่ใช่แล้วเนาะ
สีขาวก็ไม่ใช่นะ
<laughs>
เราก็ต้องทำ
เอาก็ควรจะเป็นสีทอง
สีทองมันก็จะทำให้ดูมีลูกเล่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้
อืม ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่ชอบแบบลุคเรียบๆจนเกินไปใช่ไหม
ค่ะ
ชอบแบบมีประกายอะไรอย่างนี้นิดนึงดูเปรี้ยวๆขึ้นมานิดนึงก็ทำไฮไลท์
โอเคนะคะ เดี๋ยวเปียจะไปทำก่อนละกัน <laughs> มีคนแซวๆมานะคะ ว่าให้เปียไปทำก่อนได้เลยนะ
อืม ส่ง SMS แซวมาใช่ไหมคะอืม
ใช่แล้วก็ผมสีดำไงตอนนั้นคุณนายที่สี่กำลังมาแรงไงมงกุฎดอกส้ม
อืม
เราอยากเป็นคุณนาย <laughs> เราก็เลยไปย้อมดำไม่ใช่ละ
อืมก็เลยอยากจะเป็นคุณนายที่สี่
ทีนี้เราก็สามารถทำไฮไลท์เพิ่ม
อืม
เติมได้
เริ่มเหน่อแล้วนะคะ
เริ่มเนอร์นะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ โดยที่อาจจะไปซอยก็ได้ซอยออกนิดนึงนะคะ
อืม
เพื่อให้มันดูแบบเปรี้ยวให้มันดูเป็นทรง บางคนผมแบบตรงทื่ออย่างเงี้ยทำสียังไงมันก็ยังแบบ
อืม อันนี้ก็ in trend นะเนี่ยซอยด้วยอ่า
ซอยนิดๆหน่อยๆนะคะให้
จริงๆแล้วตัดพลาด
จริงๆเราช่างแบบว่าตัดผ้าเนี่ยแต่นี่มันยาวแล้วอุ้ยไม่ใช่สิ
เออ
ก็ทำให้ไปซอยนะคะ ก็ทำให้แบบว่ามันดูเป็นทรงขึ้นแล้วก็สวยแล้วก็ม้วนก็ได้นะ
อืม ใช่
ก็ทำให้
จะได้ดูแบบมีหลายๆลุคอะไรอย่างนี้เนาะ
สวยขึ้นมา จะได้ดูแบบหลายๆลุคเปลี่ยนวันละทรงก็ได้ไม่มีใครว่านะคะ แต่ต้องดูด้วยเอาแบบออกจากบ้านได้นะ
อืม <laughs>
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เฮ้ยออกจากบ้าน
อ้าวเซลล์ไงเราต้องเซลล์ใช่ไหม
เอ้ยอะไรทำไมคนมองจังควรจะรู้ตัวเองด้วยนะ แล้วก็มาถึงวิธีการดูแลรักษาผมบ้างจะบอกว่าถ้าทำสีผมเนี่ยก็จะทำให้ผมเสียใช่ไหม
อืม
เสียไหม
เสียสิคะเนี่ย
อุ้ยนึกว่าไม้กวาด
แต่อย่าซูมนะคะ <laughs> อย่าซูมนะ
นี่ผมเหรอคะนึกว่าไม้กวาดนะคะเนี่ย
จ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
งา หาจังหวะอยู่
ติดไว้ก่อน
ค่ะก็จะทำให้แบบว่าเราผมเสียพอเราผมเสียปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าต้องบำรุงกันหน่อยเนาะเพราะว่าผู้หญิงกับผมสวยๆนี้ถ้าเป็นของคู่กันแล้วก็จะทำให้เรายิ่งมีเสน่ห์กว่าเดิม
ใช่
ไม่ได้เข้าตัวเองนะ
โอเค
วิธีดูแลรักษาผมนะคะก็คือหมั่นนี้ก็ได้ไปอบไอ้น้ำ
อืม
หมักผม
หมักผมทิ้งไว้
ว่าไม่อยากไปที่ร้านนะคะ ก็หมักผมซื้อผลิตภัณฑ์มาต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการ
อืม บำรุงที่ทำสีโดยเฉพาะ
เพราะว่าเราทำสีผมด้วย ก็ไปซื้อมาก็เอามาหมักเองก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีหมวกที่เราต้องซื้อมาใส่เองมาทำเองก็ได้เป็นหมวกอบไอ้น้ำอะไรอย่างนี้อบกันที่บ้านเองก็ได้ก็ต้องดูแล
อืม หรือถ้าขี้เกียจซื้อมาก็หมักทิ้งไว้เวลาสระผมอะไรอย่างนี้เนาะ
เวลาอาบน้ำ
เออ
นะคะถูสบู่
อาบไปแล้วก็สระผมก่อน
สระผมก่อน แล้วก็ชโลมครีมไว้แล้วก็อาบน้ำถูสบู่ตื้อๆเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยมาล้างผมทีหลังก็ได้เหมือนกัน
ใช่ก็ได้สำหรับที่แบบเร่งรีบไม่มีเวลามากอะไรอย่างนี้
ไม่มีเวลามากเป็นคนที่งานเยอะนะคะธุรกิจรัดตัวก็สามารถทำได้เหมือนกันวิธีนี้มันจะช่วยให้ผมของเราเนี่ย
ใช่
แข็งแรงเพราะว่ามัน
อืมแล้วก็ดูสุขภาพดี
อ่อนแอมามากแล้วนะคะสำหรับการทำสีผม
โอเคค่ะไม่ต้องมองด้วยสายตาอย่างนั้นก็ได้นะคะ
<laughs> หลายๆครั้งนะคะของขวัญก็ควรจะกลับบ้านไปหมักผม
เข้าใจค่ะ ค่ะ
เราเล่นนะคะเราเล่นนะคะผมไม่เสียผมยังสวยอยู่ค่ะ แก้แล้วนะ <laughs> ก็เอาไปทำกันได้อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆที่เราเอามาบอกนี้ไปใช้ละกัน
จ้ะ อืม
จะได้สวยอยู่แล้วก็จะได้สวยขึ้นไปอีกเพราะว่าผู้หญิงต้องอย่าหยุดสวย
ค่ะสโลแกนนี้ทุกวันเลย
ทุกวันนะบอกคุณผู้ชมทุกวันบอกตัวเองด้วยนะคะ
<laughs> บอกตัวเองด้วย อืม
จะได้แบบว่าเอาไปทำกันนะคะ
ค่ะ อืม
หมดไปแล้วเรื่องสีผม
ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ
ไม่ใช่เข้าหน้าร้อน
ร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อนร้อนแล้วด้วยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อืมพอพูดถึงหน้าร้อนเนี่ยเราก็นึกถึงทะเล ใช่ไหมอยากไปไหม
ไม่พอพูดถึงหน้าร้อนนึกถึงแอร์
จ้ะ จ้ะ นึกถึงแอร์
เพราะว่ามันร้อนแบบว่าออกไปไหนไม่ได้เลยฉันขออยู่ในบ้าน
อ่า หมายถึงว่าคนปกติทั่วไปสิแต่คนไม่ปกติเนี่ยก็อยู่แอร์ปะ
อ้าว ของขวัญว่าเปียไม่ปกติเหรอคะ
ไม่ได้ระบุชื่อก็คือแบบอ่ะพูดถึงก็อยากไปทะเลใช่ไหมหน้าร้อนคือเราจะไปทะเลหน้าหนาวหน้าฝนมันก็ดูจะไม่ใช่เนาะ
ค่ะ มันก็ได้นะแต่ถ้าไปหน้าฝนเราก็จะกลัวๆเฮ้ยสึนามิจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วพอพูดถึงทะเลปุ๊บเราจะต้องนึกถึงชุดว่ายน้ำ
บิกินี่บิกินี่
สวยๆอ่ะบิกินี่ชุดว่ายน้ำสวยๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เราก็มาดูแฟชั่นของเหล่าดารากันบ้างว่าเนี่ยเขามีวิธีเลือกหรือว่าใส่อะไรแล้วดูดีซึ่งเราจะได้แบบแอบมาใส่ตามอะไรอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าหน้าร้อนปีนี้ดาราลุกขึ้นมาถ่ายบิกินี่สลัดผ้าเลยนะคะถ่ายบิกินี่กันเยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็น
สลัดผ้า อืม
อย่างแบบที่เราไม่คิดว่าจะเห็นอย่างเป็นลูกโป่ง AF หรือว่าพระแพงอย่างนี้เป็นสาวห้าวๆอยู่ดีๆไม่น่าเชื่อเลยเป็นสาวห้าวๆอยู่ดีๆก็แบบอยู่ๆก็มาถ่ายชุดว่ายน้ำแล้วแบบ
อืมพระแพงนี่ สาวห้าว แต่คนนี้เลยผิดคาดมากเป็นรุ่นใหญ่ ท็อปดารณีนุช
ท็อปดารณีนุช
อุ้ยแต่หุ่นเขาแบบ
เราก็แอบดูเราแบบว่า
ใช้ได้นะ
โอ้โห
คือแบบเห็นตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าใคร
แบบว่า เออ
พออ่านชื่อแบบฮะ
จริงเหรอหุ่นเขายังดีอยู่เลยนะขนาดมีลูกแล้วมีสามีแล้ว
ใช่ อืม อืม ใช่
ก็ยังหุ่นยังสวยอยู่เลยอ่ะน่าอิจฉามากๆเลย
อืม
ทีนี้มันเป็นแฟชั่น ถ่ายบิกินี่ของคุณชัญญา
อืม คนนี้เนี่ยก็แบบหุ่นนะขาวหน้าตาน่ารักแบบ
เขาเป็นลูกครึ่งไงลูกครึ่ง
ใช่ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไทย
อืมแบบถ่ายออกมาแล้วดูแบบน่ารักไม่ได้ดูแบบเซ็กซี่มากมายจนเกินไปเนาะก็แบบสมวัยอะไรอย่างเงี้ย
สมวัยนะคะนอกจากนั้นยังมีคนนี้อีกคุณพีคภัทรศยา
อืม อืม
จากอิน
อืม
magazine นั่นเองใครที่ได้ไปดูก็จะเห็นนะว่าเซ็กซี่มากเลยกับนางเอกสาวสวยคนนี้นะคะเจอมหาเสน่ห์
อืม
<laughs> ก็
แล้วอย่างนี้คุณเต๋อไม่ว่าเหรอคะเนี่ย
ดูก็นั่น ไม่หรอกมั้งของสวยๆงามๆถ่ายแล้ว
จะเก็บไว้ดูคนเดียวไม่ได้อ่าต้องแบ่งปันให้ชาวโลกได้เห็นด้วย
ก็ ก็ <laughs> แบ่งปันให้ชาวโลกได้เห็นนะคะ
อืมแต่คนนี้เลยค่ะชอบมาก
ใครคะ
เซ็กซี่หุ่นดีมากๆโอซาแวง โอ้โหหุ่นนี้แบบ
เออสวยมาก
นี่ขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันเองนะยังแบบ
ยังหลงไหลได้ปลื้มขนาดนี้
รู้สึกเออ หุ่นดีแล้วคือทุกอย่างแบบดูแบบลงตัวมากหน้าเขาก็ลงตัวหุ่นก็ลงตัว
เป๊ะค่ะ หน้าเป็น
ก็เนี่ยอยากจะเลือกชุดว่ายน้ำแบบนี้แต่ว่า
แต่ว่า
จะลงตัวอย่างเขาหรือเปล่า
<laughs> ไม่นะเราก็ต้องหาที่มันเหมาะกับเราไง
อืม
อย่างโอซาแวงเขาแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็หาแบบนั้นเราอาจจะใส่เป็นแบบ
อ่า น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ชุดกระโปรงไม่ใช่ <laughs> น่ารักน่ารักนิดหน่อยมาที่คนนี้มั่ง วันนี้ขวัญใจเปียะเลยคุณพลอยเชอร์มาน
อืม ซุปตา
<laughs> ซุปตาของบ้านเรานั่นเองนะไม่ว่าจะใส่ชุดอะไร
อืม
ไม่ต้องแบบเป็นชุดว่ายน้ำก็ได้เป็นชุด
ชุดอะไรก็สวย
เสื้อยืดกางเกงยีนก็ยังดูสวยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็สลัดผ้ามาถ่ายเป็นชุดบิกินี่เนาะใน
ยังสวยเลย อืม
เขาเรียกว่า photobook จากช่างภาพที่เรียกว่าดังเลยนะคะคุณจอร์จธาดาวาริศนั่นเอง
โฟโต้บุ๊ก
เป็นคนมาถ่ายให้เลยแล้วก็เรียกได้ว่าสวยสวยมากๆเลยสำหรับ
อืม เซ็กซี่ด้วยอืม
แบบ มองไหนก็ใช่อิจฉานาวินต้า
เออแต่เมื่อกี้นะคะมีแซวมาว่าถ้าเราสองคนใส่เนี่ยคงจะไม่ไหว
ไม่ไหวนะข้างหน้าเหมือนข้างหลังใช่ไหม
อืม <laughs> อย่าเมาสิอ่ะ
อย่าเมานะคะโอเคนี่ก็คือเป็นแฟชั่นเกี่ยวกับบิกินี่ที่เราเอาภาพมาให้ดูกัน
อืม
ก็สาวๆคนไหนนะคะที่อยากใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าบิกินี่สวยๆก็โอเคสามารถไปเลือกได้ตามแบบของตัวเอง
อืม
ก็จะทำให้เรา
ดูสวยยิ่งขึ้น อ่ะ
นะ
และสำหรับวันนี้
<laughs> และสำหรับวันนี้นะคะมองซ้ายมองขวานะคะเวลาหมดเวลาแล้วพบกับเราได้ใหม่ทุกวันนะคะในเวลาเดียวกันนี้ในรายการ Mouth to Mouth ค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เมาส์ทู เมาส์ค่ะ